ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็มาโชว์ map หน่อยนะครับผมทุกคนอีกประมาณ อีกไม่กี่วันผมก็จะเปิดให้เล่นแล้วนะครับผมทุกคนสำหรับแบบ <laughs> ลิ้นพันขอโทษทีนะครับผมสำหรับแบบนี้นะครับผมทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมมีสนามแข่งรถให้ไปแว้นกันด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมขอไปแป๊บนึงมันไกลอยู่นะเนี่ย นี่นะครับผมทุกคนสนามแข่งรถล้านเมตรของเรานะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ ตอนนี้ผมก็ทำประตูวาร์ปไว้แล้วแหละเดี๋ยวผมพาไปดูประตูวาร์ปหน่อยแล้วกัน นี่นะครับผมทุกคนสำหรับประตูวาร์ปของเรานะครับผมก็สามารถวาร์ปไปสนามแข่งรถทางนี้ได้เดี๋ยวผมทำเป็นทางถนนเข้าไปตรงนี้ให้นะครับผมทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับผมก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกระบบวิ่งนะครับผมทุกคนก็เป็นระบบกด shift นะครับผมทุกคน นี่นะครับผม กด shift วิ่งนะครับผมนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็วิ่งอยู่นะครับผมก็ปรับความเร็วได้นะครับผมปรับไว้แค่นี้นะนี่กด shift อีกทีนึงก็จะเป็นการหยุดวิ่งนะครับผม เห็นไหมประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันในอีกโปรเจกต์หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนว่าทำยังไงนะครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดโปรเจกต์ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็ผมพูดติดขัดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็มาดูกันเลยนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับผมทุกคนก็วิธีการทำง่ายๆนะครับผมทุกคนก็อย่างแรกนะครับผมให้ทุกคน มาตรงคำว่า starter player ไม่รู้อ่านถูกเปล่าทุกคนตรงเมาส์ผมเลยนะครับผม กดเปิดมานะครับผมนี่นะ แล้วข้างล่างนะครับผมมันก็จะมีอีก2ไฟล์นะครับผมทุกคนให้ทุกคนกดไอเนี่ย starter อะไรเนี่ยสคริปอะไรที่ลงท้ายเนี่ยอันแรกนะครับผมทุกคนอันข้างบนนะครับผมมันจะมีอยู่2อันนะครับผมทุกคนผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับผมก็ดูตาม ลูกศรเมาส์ผมเอาแล้วกันนะครับผมกดบวกนะครับผมทุกคนแล้วก็เพิ่ม local script เข้ามานะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ลบไอ้นี่ไปเลยนะครับผมนี่ ไอ้ที่มันเขียนไว้ให้นะครับผมทุกคนก็ แล้วก็คัดลอกสคริปต์ที่ผมเอาไว้ ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description นี้นะครับผมมาวางได้เลยนะครับผมทุกคนฟึบ นี่นะครับผมทุกคนแล้วเราก็มาลอง test กันเลยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคน นี่นะครับเราก็จะวิ่งได้แล้วนะครับผมทุกคน กดหยุดได้กดวิ่งได้นะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายสคริปต์หน่อยละกันนะครับผมวิธีการแบบปรับความเร็วอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็กดเปิดสคริปต์มาอีกรอบนะครับผม นี่นะครับผมทุกคนก็ อันนี้นะครับเลข 30 นะทุกคนเห็นตรงเลข 30ไหมเลข 30อ่ะคือตอนเรากดชิปวิ่งนะครับผมว่าจะให้ความเร็วเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองปรับสัก100แล้วกันนะครับผม แล้วก็อัน 16 นี้นะครับผมคือ ตอนเราแบบเลิกกดวิ่งอ่ะจะให้มันวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวผมปรับสักหนึ่งแล้วกันจะได้แบบเห็นผลชัดเจนเลยนะทุกคนว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคน โอเคนี่เรามาลองกันเลยนะครับผมทุกคน กดวิ่ง เห็นไหมทุกคนอย่ากระดูแฟตอ่ะโอ้โห ดูดิ วิ่งอย่างเร็วอ่ะ โอ้ โห ประมาณนี้นะครับผม เราลองเลิกกดวิ่งโอ้โห นึกว่าเดินไม่ไปอ่ะดูดิ อย่างกับคนเดินไม่ไปอ่ะเลิกกดวิ่งอ่ะผมปรับไว้หนึ่งนะทุกคนในเนี้ย มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับผมลองกดวิ่งสิฟึบโอ้ย เร็วแรงทะลุนรกเลยนะครับผมแบบนี้ประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับสคริปต์วิ่งนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน โหลายตาจัดเลยทุกคนดูเลยตอนวิ่งอะ <laughs> ปรับไว้สักร้อยถ้าปรับสักล้านหนึ่งมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยคนดู ก็ลองไปหาปรับกันดูได้นะครับผมทุกคน ไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ